ศรัทธาแท้นี่ไม่ใช่ของขลัง สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็อยากจะมาเล่าเรื่อง สบายๆ ธรรมะบ้านๆ ธรรมะที่ไม่ต้องแต่งตัวไปวัดแต่ ไม่ต้องมาท่องบาลี แต่เป็นธรรมะที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ ธรรมะที่เข้าใจได้ง่ายและเอาไปใช้ได้จริง ทุกวันนี้นะครับ เรามักจะเห็นพระบางรูปหรือบางคนบางกลุ่ม ชอบพูดถึงวัตถุมงคลเรื่องรางเครื่องรางของขลัง อันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องไม่ดีเนาะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เรื่องของพวกหินศักดิ์สิทธิ์น้ำมนต์เสริมดวงแคล้วคลาดปลอดภัย พอโยมไปกราบไหว้นี่ก็รู้สึกอุ่นใจ มันก็เหมือนชีวิตนี่มันจะดีขึ้นนี่แหละ เพราะของสิ่งนั้น อันนี้เป็นเครื่องที่จะลงจิตใจของแต่ละคนเนาะ แต่ผมอยากจะชวนคิดนิดหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟัง พระพุทธเจ้าเนี่ยเคยสอนเรื่องแบบนี้ไหมครับ เคยบอกให้ห้อยพระเครื่องแล้วก็จะหมดทุกข์ไหมล่ะครับ เคยบอกให้เราเอาหินศักดิ์สิทธิ์มาวางบนหัว แล้วก็จะพ้นกรรมไหมครับ เปล่าเลยครับเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนั้นเลย ท่านสอนเรื่องของเหตุและผล ถ้าทำดีเราก็ได้ดี ถ้าทำชั่วเราก็ต้องรับผลของกรรมนั้น ท่านสอนไว้ว่า เอาง่ายๆยกสุภาษิตสั้นๆ ที่เราแบบเรียนแม้แต่มัธยมก็ยังรู้เลยประโยคนี้ก็คือ อัตตาหิอัตโนนาโถเนี่ย แปลว่าตนแลเป็นที่พึ่งของตนไง ไม่ใช่ของขลัง ไม่ใช่เทพเจ้า ไม่ใช่ฤาษี แต่เป็นตัวเรานี่แหละ ที่จะต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง นี่เราสามารถที่จะมองเห็นว่า ถ้าเราพึ่งตนได้ทุกอย่างก็ดลบันดาลเราได้เหมือนกันนะ เพราะพลังมันเกิดขึ้นในตัวเรานี่แหละ เราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากพ้นทุกข์ มันก็ไม่ใช่เรื่องของการที่จะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ดลบันดาลให้เลย มันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราด้วย ใช่ไหมล่ะ มันคือการปฏิบัติธรรม คือศีล สมาธิ ปัญญา ที่เราจะทำได้เริ่มได้จาก บ้านของเราเองเนี่ย คืออยากจะยกตัวอย่างให้เห็นชัดก็คือ ตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเราหวังจะให้ลูกหลานของเราเป็นคนดี เราก็ไม่ใช่แค่ จะเอาเขาไปให้พระเจิมหัว หรือว่าห้อยพระ เอาพระเครื่องรางของขลังให้เขา แต่เราก็ต้องอบรมเขาใช่ไหมล่ะครับ ด้วยศีลด้วยคำพูด ด้วยการพูดแบบเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นตัวอย่างที่ดี เพราะอย่างนั้นแหละก็คือการทำบุญจริงๆในชีวิต หรือบางคนบอกว่า ชีวิตเนี่ยลำบากเหลือเกินอยากถูกหวยอยากรวย เลยไปบนบานศาลกล่าวไปกราบไหว้ ทั้งๆที่ชีวิตจริงๆเนี่ยไม่เคยประหยัดเลยไม่เคยทำมาหากินจริงจังเลยเนี่ย มันจะรวยได้ยังไงล่ะเนาะ พระเจ้าไม่เคยสอนให้เรา รวยทางลัดหรอก แต่ท่านสอนให้เราเนี่ยขยันหมั่นเพียร ซื่อสัตย์ ถึงจะเป็นทางรวยที่มั่นคงอ่ะนี่แหละ คือคำสอนพระพุทธเจ้า ธรรมะนี่เอาไปปฏิบัติเพื่อให้เห็นแบบ เหตุและผลของมันจริงๆเลยนะ วันนี้ผมอยากจะฝากหลักธรรมง่ายๆที่ใช้จริงๆในชีวิตประจำวันของเราแบบปุถุชนธรรมดานี่แหละ ก็คือศีลห้าครับ คือหนึ่งเราก็จะไม่ฆ่าสัตว์เราไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามแล้วก็ไม่พูดเท็จ ไม่ดื่มสุรายาเมาไอ้แค่นี้ครับ ฟังดูมันเหมือนธรรมะแบบพื้นฐานนะครับง่ายๆ แต่ใครที่ทำได้ครบ5ข้อนี้ ชีวิตเราดีขึ้นอย่างแน่นอน เพราะนี่แหละก็คือรากฐานของความเป็นคนดีปุถุชนคนธรรมดาความเป็น มนุษย์ปกติ ที่อยู่ในรูปแบบของพื้นฐานสังคม ที่เรียกว่าความเป็นคน แล้วถ้าเราอยากให้ใจเราสงบมากกว่านั้นก็แค่ บางทีเราก็มานั่งหัด นั่งสมาธิวันละ5นาที10นาทีอย่างเงี้ยครับหลับตาเบาใจ หายใจเข้าหายใจออก พิจารณาเห็นความเกิดดับ นะครับ แค่นี้ครับ ใจเราก็จะเริ่มมีสติ เริ่มมองเห็นชีวิตตัวเองชัดเจนพอเรามีสติ จิตใจเราสงบแล้วเราจะทำอะไรที่มันง่ายขึ้นเพราะเราได้เกิดปัญญานะครับ ทุกท่านเคยไปฟังดู ไปศึกษาดูนะครับเรื่องของการทำสมาธิไม่เกี่ยวกับพุทธศาสนาอย่างเดียว ทุกศาสนาสามารถทำได้หมดในเรื่องการทำจิตขัดเกลาตัวเองให้มีความสงบเนี่ยการอยู่กับตัวเองมากๆมันทำให้เราได้เห็นอะไรหลายอย่าง เขาเรียกว่าปัญญาที่แตกออกนั่นเองคือผมอยากจะบอกให้ท่านผู้ฟังนะครับ ได้เข้าใจว่าศรัทธาที่แท้นี่ ไม่ใช่ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่คือการศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่จะบอก ให้เราพึ่งตนเอง ละชั่วทำดีทำใจให้สะอาด ไม่ต้องไปห้อยพระให้เต็มตัวหรอกครับ ไม่ต้องไปรอคอยการปาฏิหาริย์ใดๆ แต่ให้เราลงมือทำจริงๆอย่าฝากชีวิตไว้กับวัตถุ อย่าฝากความหวังไว้กับความบังเอิญครับ แต่ให้ฝากไว้กับความเพียรคือความพยายามของเรา แล้วก็ปัญญาของตัวเราเอง สุดท้ายผมอยากจะบอกว่าของขลังอาจจะคุ้มภัยได้ แต่ศีลธรรมคุ้มใจ กราบพระทั้งวัดไม่เท่ากับทำดีสักอย่างด้วยตัวเราเอง พึ่งวัตถุบางทีก็แค่ได้ใจ แต่ถ้าเราพึ่งธรรม เราจะได้ทั้งใจและปัญญา สวัสดีครับ